อาจารย์คะอยากสักคิ้วลายเส้นค่ะ ขนคิ้วแบบไหนทำออกมาแล้วถึงจะสวยที่สุดคะหนึ่งค่ะ คนที่ไม่เคยสักคิ้วมาก่อนค่ะ คนที่ไม่เคยสักคิ้วมาก่อนเนี่ย อยากจะทำลายเส้น อยากจะทำสีฝุ่น อยากจะทำทรงไหนสีไหนได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าคิ้วใหม่ค่ะ ออกแบบง่ายค่ะ ทำเสร็จปุ๊บ คิ้วสวยเป๊ะปังเวอร์เลยค่ะ เหมือนขนคิ้วจริงๆเลย แต่ถ้าเคยสักคิ้วมาแล้ว ต้องจางมากแล้วค่ะ ถึงจะสักคิ้วลายเส้นได้ เพราะว่าถ้าคิ้วเดิมค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งดำทั้งเข้มสีไม่เสมอกัน อย่างนี้ค่ะ ยังไงต้องลบออกก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นทำเส้นสวยแค่ไหนค่ะ ทำลงไปก็มองไม่เห็นเส้นอยู่ดี ฉะนั้นถ้าเคยสักมาแล้วแต่อยากได้คิ้วลายเส้นจริงๆ ต้องไปลบให้จางมากก่อนค่ะ หนึ่งครั้งสองครั้งว่าไปค่ะ แล้วค่อยมาสักลายเส้นได้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่อยากลบค่ะ อยากสักใหม่ให้สวยเป๊ะปังเลยได้ไหม ครั้งเดียวจบได้ไหม ทำได้ค่ะ ต้องทำเป็นแบบสีฝุ่นค่ะ เพราะว่าเทคนิคคิ้วฝุ่นค่ะ สามารถแก้สีแก้ทรงได้เลยค่ะ ในครั้งเดียว วงเล็บค่ะ กรณีที่คิ้วไม่ใหญ่ไม่ดำไม่ปริงนะคะ อันนี้คือใช้สีฝุ่นค่ะ สักทับแก้ทรงได้เลย แต่ถ้าทั้งไม่อยากลบและไม่อยากรอ อยากสักลายเส้นเลยทั้งที่คิ้วเดิมใหญ่ดำไม่เท่ากัน อันนี้แนะนำค่ะว่าไม่ทำให้ค่ะ เพราะทำแล้วก็ไม่สวยอยู่ดีค่ะ บอกเลยนะคะทุกคนแก้คิ้วต้องใจเย็นค่ะ ใครใจร้อนมีแต่พังเท่านั้นนะคะ อยากสักคิ้วแก้คิ้วกับอาจารย์ต่าย อยากรู้ว่าเราทำคิ้วแบบไหนถึงจะเหมาะที่สุด ส่งรูปคิ้วมาประเมินก่อนได้ค่ะ อาจารย์ต่ายยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ที่สุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ